สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้อยู่กับผมน้าเอกพาลุยครับ คลิปนี้น้าเอกพามาหว่านแห อ่าคลองวาดนะครับ ทุกคน ตรงนี้คลองวาดนะ
มันก็ของเราหนึ่งแน่เนาะ
เออคลองเราหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่ามันอยู่โซนคลองวาด นี่วันนี้แหเก่าแหเดิม <laughs> ก่อนจะไปดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด็กด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะมี ตัวไหมเนาะ
เออดูคลอง
มาลุ้น เออมาลุ้นดูเผื่อมีปลานิลนะทุกคน ไปครับผมจัดไปครับ รอลุ้นกันเนาะ
ลุ้นดู
มาดู
จะเป็นยังไง
ตูมแรก <laughs> ตูมแรกจะเป็นยังไงมา เดี๋ยว
จะหมานหรือจะแห้ว
นั่นแหละ ลุ้นดู ตูมแรกก็โดนซะแล้วอ๋อไม่ใช่
อืม
มาดูดูว่าจะโดนอะไรนะ
อืม จะได้ลงน้ำไหม
<laughs> เออ อ๋อหลุดหลุด
ดุดดุดดุด
เออไม่หลุด
ไม่ดูดนะว่าแล้วเห็นไหม เอ้ามันพ้นนะไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ กลางเลยนะทุกคน
เออน้ำไม่ลึกตรงเนี้ย
ตรงนี้นะไม่ลึก เคยมาครั้งสองครั้งเนาะ
อืม
แต่ก็ไม่แน่อุ้ยป้า
ก้อนหิน
โลก
เอาแล้วมาจากไหนนั่น
<laughs> มาจากไหนเนี่ย โอ้โห โอ้โห มาแล้ว
ปลาช่อน ปลาช่อน ช่อนใหญ่
ช่อนอเมซอน
อืมอ๋อ
เลือกที่ได้ดีมาก
สุดยอด
ถ้าอยู่กลางน้ำนี่นะอุ้ยอุ้ย
อืม
โอ้โห
เจอได้อีก
ไม่ก้อนหิน ถ้าอยู่กลางน้ำนี่คิดหนักเลยนะ
มันไม่ลึกดิ
โอ้โหโหโหก้อนหินทั้งนั้นเลย
ทำไมมีก้อนหินด้วยตรง
เออ ก้อนหินทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อร้อน
ติดตรงไหนแล้ว ลองดึงดูดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตรงนี้เป็นทรายหมดเลย อ๋อน่าเป็นตรงนี้
เออตรงนั้นแหละ
เป็นดินปนทรายเอาลองดึงดูติดตรงไหนอีก
อืม ทางนู้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคลองดึงดู น่าจะหลุดแล้วมั้ง
หลุดแล้ว
ตรงไหน
หลุดแล้ว
หลุดแล้วเหรอ
อืม เออเออ
ติดตรงไหน
ทางนู้น
อ๋อติดตรงนี้เหรอ พุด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 อยู่นี่นี่ฟองขึ้นแล้ว
อืม
เฮ้ยเย็นอ่ะน้ำโคตรเย็นเลยข้างล่างเป็นก้อนหิน
เจอตัวไหม เจอตัวไหม
ยังไม่เจอสักตัวเลย เอาลองดึงดู ติดตรงไหนอีก
ไม่ได้ไม่ติดแล้วล่ะ
<laughs> โอ้โหแล้วดูไม้ดิ
ใหญ่มากเลยเนาะ
อืม ตูมแรกก็เจอของใหญ่ซะแล้ว
ของดี ผมว่าแล้วเสียวด้วยโดนน้ำลงน้ำลงน้ำจริงๆมีตัวไหม ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรมีปลาขาวกับปลาทราย
โอ้
<laughs> ได้ปลาขาวกับปลาทรายมา
โอ้ขยะล้นๆ
ไม่เอาเนาะ เออ
ไม่เอา
กันต่อ มันจะไปไกลไกล
<laughs>
โอ้โหคือดูปลาอะไรไม่รู้
ไม่รู้
นอก
ไม่รุนดู
เออ
นู้ตรงนู้น
อะไรไม่รู้นะ
ปลาตัวใหญ่หนี
หนาวอ่ะ ไม่โดนหรือเปล่าของเรา ฝั่งนู้นมีแต่ก้อนหินมันก่อนเข้าไปดู
ดึกด้วยเนาะ
ใช่ลึกด้วย ทั้งลึกทั้งก้อนหิน ก้อนหินก็เยอะมากเลย ดู
ปลาขาวด้วย
ฮัลโหลปลาคิเกะ
เมื่อกี้เจ๊มาถึงนี่เลย
คิเกะมาถึงนี่
มีอะไรบ้าง
ปลาคิเกะ
มีขยะ
นี่ขยะอืมบอย สองตูมแล้วนะ
ยังไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม
ยังไม่มีอะไรเลย ยังไม่มี action
มันมีปลาไหมเนี่ย
นี่ มีอยู่แล้วปลา อยู่ที่ว่าจะโดนมันไหม
<laughs>
อยู่ที่ว่าเราจะหว่านเจอมันหรือเปล่า แต่ถ้าเจอก็ไซส์สวยเลยนะที่นี่นะ
นั่นไง
ถ้าเจอก็ปลานิลแบบไซส์บักเอกเลย ตัวใหญ่เลย อะไรนั่น
ขยะเลย
แหม ไม่คิดว่าจะเป็นปลาบ้างเหรอ เผื่อเจอปลาตัวใหญ่
มันก็ทุ่งแหนะไม่ทุ่ง
บางทีมันก็ไม่กระทุ้ง มีอะไรมั่งแอบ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 มาก่อนเพื่อนเลย
ไหน
เสียงแอบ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 มาเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่ไง ขี้เก๊ะ <laughs> ปลาขี้เก๊ะอีกแล้วอุ้ยปักมือ
ตกมือ
ตรงไหน
แล้วแต่
ตรงนี้นะ จ่อ เฮ้ย
<laughs> สวยตลอด
ดูดิวันนี้จะได้ปลากี่ตัว
กี่ตุ้มแล้วนี่
มาลุ้นว่าจะมีไหมมีตัวไหม
หวานไปกี่รอบแล้วเนี่ย
สามสี่ตูมแล้วเนี่ย ได้แต่ปลาขี้เก๊ะ ไม่เอาปลาขี้เก๊ะเราไม่เอา เรามาลุ้นปลานิลไซโลเนาะ
อืมมีไหมอ่ะ
ดูว่าวันนี้จะทำสถิติได้ไหมปลานิลไซโล
จะมีไหมอ่ะ
จะมีไหม จะโดนไหม ปลาขาว มีหนวดกุ้งไหมเนี่ย
ฮะ
มันเหมือนหนวดกุ้ง
กุ้งนั่นแหละ
ใช่กุ้งไหม
กุ้งกุ้งกุ้ง
เอ
เออ
อก็ว่าอยู่
กุ้งไข่
กุ้งไข่ นี่ทุกคน
ไม่ได้ปลาได้กุ้งกัน
<laughs> ก็ว่าอยู่ว่าเห็นมันเป็นหนวดกุ้งขึ้นมา
อืม
โอ้ใสสวยเอาไป ตัวหนึ่งที่เหลือปล่อยบด
ปล่อยหมด
อ่า ที่สวยมากเลย
เอาที่สบายใจ
เต็มปลานิลไซโล มาลุ้นว่าจะเจอไหมปลานิลไซโลนะทุกคนวันนี้
จะมีตัวไหมฮะ
<laughs> มีไหม
รู้สึกว่าเงียบเหงาจังจริงๆเลย
อย่างน้อยก็ได้กุ้งหนึ่งโตแล้ว <laughs> ได้กุ้งตัวหนึ่งก็ยังดี
มันมีขยะเยอะเนาะ
อืมขยะเยอะ ปลานิลไซโลมาสักทีดิ
อะไรนะ
โอ้กุ้ง
กุ้งอีกแล้วเหรอ
เออกุ้งมาอีกตัวหนึ่งตัวนี้เหมือนจะตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้
ใช่ไหม
นี่ นี่
อืม
เออกุ้งอันนี้ก็มี <laughs> กุ้งทะเลมาถึงนี่เลยโอ้กุ้งทะเลมาถึงคลองบ้านเลยเหรอ
กุ้งทะเลมาถึงนี่เหรอ เออ
โอ้โหกุ้งนี้มาอุ้ยนี่มือ
ก็บอกแล้ว องครักษ์
<laughs> ดุจัง
พิทักษ์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุดหลุดเสร็จแล้วกล้ามมัน
ช่างมันเลยเอาทิ้งนะ
เนาะเหลือตัวมันเนี่ยเนาะ
อืม
กล้ามปล่อยไปให้มันโตกล้ามมัน
เอ
<laughs>
อ มีไหม
หมดแล้ว
โอเค
เออ
หมานอยู่ให้หมานอยู่ อืม
ที่เราไม่มีอะไรเลย ยังมีกุ้งอยู่ <laughs> เออปลาก็มีแต่ปลาขี้เก๊ะ
ปลาก็เห็นแต่ปลาตัวเล็กนะ
<laughs> กับปลาขาว หยอก ลุ้นกันไป ลุ้นกันไปเรื่อยๆ มาลุ้นปลานิลตัวใหญ่วันนี้จะทำทำได้ไหม
จะมีไหมเหรอ
จะมีไหมปลานิลตัวใหญ่ตัวเป็นกิโลอ่ะ เผื่อมีเนาะเผื่อเจอหลุมมัน
อืม
ถ้าจ้าเอ๋เจอหลุมมันก็ อร่อยเลย มีไหมกุ้ง
อืม
<laughs> เอาไปเอามานี่จะเล็งกุ้งกันแล้วเนี่ย นั่น
อะไรอ่ะ ปลาทราย
ปลาทรายโอโล
นั่นวะ คิดว่ากุ้งใช่ไหม
คิดว่ากุ้งเออ
นั่นจะเต็มที่เลย
นั่นถ้าเต็มที่เลยนี่ดำๆแบบนี้แล้วก็คิดว่าเป็นกุ้งเนาะ ไม่มีรอบนี้
มีแต่
ปล่อยหมด
ปลาทรายสายโตนะ
นี่ปลาทราย แต่เนื้อมันอร่อยนะจริงๆนั้น
อืม
แต่เราไม่เอา
ไม่เอา ไม่เห็นหน้าปลาเลยเนี่ย
ปลานิลตัวใหญ่ไปไหนหมดไม่รู้ ปลานิลตัวใหญ่ ตั้งใจมาปลานิลตัวใหญ่ <laughs> ได้กุ้งไปสองตัวแล้วนะ
ยัง ยังไม่เจอสักตัวเลย
<laughs> ปลานิลปลานิลยังไม่เจอสักตัวเลยเดี๋ยวว่าตัวใหญ่เลยตัวสามนิ้วยังไม่เจอเลย
จะ จะครึ่งทางแล้วนะเหรอ
อืม ไอ้ว่าไปถึงตัวนี้ก็พอแล้วเนาะ
อืม
ก็ไกลอยู่นะ
ไกลอยู่
เจอหลุมมันสักทีดิ
นอนอยู่ในลมเนี่ย
มีไหม มีไหม มีอะไรบ้าง มาลุ้นกันหน่อย
มีแต่ขยะอะไรเห็นนะ มีอะไร
<laughs> รอบนี้เจอไอ้นะ แห้ว <laughs> เต็มเต็ม นี่มีแต่ปลาคิเกะ ปลานิลจ๋า ไปไหนหมด
ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยฮะ
ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
นี่จะลื่นนะ
มีแต่ปลาขี้เก๊ะเนาะ
อืม
ปลาขี้เก๊ะกับปลาขาวตัวเล็กๆอ่ะ น่าจะอยู่แถวสะพานเลยเนาะมั้งปลานิลอ่ะ
น่าจะเล่นอยู่แถวนั้นใช่ไหมโอ้โอ้อะไรอะ ขยะเหรอ
แต่ว่า ตรงนู้นก้อนหินมันเยอะไง ไม่ไหว
แหขาด
อืมแต่ขาด มีแต่ก้อนหินทางนู้น
อะไร
ปลาแป้น โชะ
มีปลาแป้นกันดาว
อืมอืมปลาแป้นใสสวยเนาะ เอาไหม
ไม่รู้แล้วแต่
<laughs> ไม่พอเอามั้งมีตัวเดียว
ไม่เอาหรอกเนาะ
อืมปล่อย
ปล่อย ไซส์ก็โอเค
ใช่ปล่อยดีกว่าใช่ไหม
อืม
ย่อ สวย
ยังไม่เจอหน้าปลานิลเลย
<laughs> ขนาดตัวสามนิ้วสี่นิ้วยังไม่เจอเลยเนาะ
ยังไม่เจอเลย
ไม่รู้ไปไหนหมดแล้วลงทะเลหรือว่าออก ขึ้นไปข้างบน ไปทางไหนไม่รู้ หรือว่ามันอยู่กลางๆก็ไม่รู้เนาะบางทีเนาะ
อืม
<coughs> บางทีมันอยู่กลางๆ
มันปกติแถวนี้มันไหม กุ้งเมา
กุ้งมาอีกแล้ว
อ๋อ ปกติแถวนี้มันไม่มีขยะนะ
เออ นั่นกุ้งมาอีกตัวแล้วอะไรไม่ธรรมดาเฮ้ยนี่
โอ้ไหน เออ
เนาะได้อยู่
มีไหมตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียว กุ้งไม่มีเพื่อนไม่ ไม่ได้ปลาก็ได้กุ้งไปใส่มาม่าก็ยังดีนะทุกคน
อืม สะสมไปทีละตัว
สะสมสะสมมาทีละตัวทีละตัว
เดี๋ยวก็เต็มเอง
นั่นแหละ เป็นมาม่าต้มยำกุ้งกันเดี๋ยว
อืม
ปกติตรงนี้ถ้าปลานิลก็ตัวสวยเลยเนาะ
ใช่
ถ้าได้ก็ได้ตัวสวย ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้เลย โอ้นั่นไง
มาแล้ว
มาแล้ว
พูดปุ๊บมาปั๊บเลยท่าน
บอกแล้วว่าถ้าได้ก็ได้ตัวสวยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังดีๆมันจะออกแล้ว
ไอ้น้องใจเย็นๆ <laughs> ว่าแล้ว
สวยจริงๆ
เออถ้าได้ถ้าได้ตัวสวยเลยแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้เลย
อืม ไม่เจอมันก็ไม่เจอเลยนะ
เออ นั่นแหละ
ว้าสวยตัวใหญ่อยู่นะ
ใช่ ตัวสวยอยู่
เกือบเกือบโลนะ
เกือบโลแล้วมั้ง บอกแล้วตรงเนี้ยถ้าได้ก็ได้ตัวสวยเลยแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่มีเลย ได้อยู่โอโลโลโอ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 โล
ว้า ว เอาเอา
โอโลโอโล
เอาดิ
ใจเย็นลูกใจเย็น
คุณเอากุ้งออกก่อนเดี๋ยวมันทับกุ้งตายหมด
เออเอากุ้งออกก่อนเลย
เทกุ้งออกก่อน
โอ้ย
กระสังก็เล็กนะ
ไม่เป็นไร ใส่ได้อยู่
เออไปด้าน ดูกุ้งนะกุ้งหนีแล้วกุ้งหนีแล้ว ใส่ได้ไหม ว้ามาแล้ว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 
แหมถ้าใช้ก็ใช้สวยเลย ถ้าได้ก็ได้สวยสวยแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่มี
ไม่ได้ก็ไม่ได้เลย
นั่นแหละ อืมโอเค ไปจุ่มจุ่มน้ำหน่อยเดี๋ยว
เออหมานแล้วหมานแล้วจะไปลำเลย จะไปลำน้ำนะ
ไปใกล้ๆตรงนู้นดูเนาะเดี๋ยวเนาะ
อืม
เสือเจอปลานิลใหญ่ ตูมอยู่นะทุกคน ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นมีสิทธิ์ลุ้น
ตรงนี้ ใช่ไหม
ได้ลง
ฝนจะตก
นะ
ฝนจะตก มืดเต็มเลยอ่ะ
ตรงนี้น่าจะได้ลงอ่ะ
ติดแน่ๆ
เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์จะได้ลงสูงตรงเนี้ย
ติดแน่ฮะ
เนี่ยในวันละสองสามตุ้มถึงตรงนี้ก็พอแล้วเนาะ
อืม
ถ้าได้ก็ได้
ฝนก็จะ ฝนก็จะมาแล้ว
นั่นไงว่าแล้วเห็นไหม
เต็มเต็ม
เปอร์เซ็นต์ได้ลงสูงแถวเนี้ย
งมงมดูดิเผื่อมีปลา
ลงน้ำ ไม่รู้อะไปดูกัน แต่ไม่รู้ว่าน้ำมันไม่ลึกแถวเนี้ย แต่น้ำโคตรเย็นเลยโอ้โห
ขวดแก้ว
ก้อนหินทั้งนั้น
เต็มเต็ม
เต็มเต็ม ใช่เลยไม่อยากให้เหขาด
อืม ก็ขึ้นไปเหยียบแล้วก็ขาดมัน
ใช่เดี๋ยวถ้าเหยียบเดี๋ยวมันขาด นะ
อืม
ดิ้นดุ๊ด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 สักทีนะ
ยาก
<laughs> เผื่อเผื่อมีตัวใหญ่ไง เผื่อมีตัวใหญ่ได้ลุ้นตัวใหญ่ๆบ้าง กิ่งไม้ โอ้โห โอ้ยกด โอ้โหไม้ ไม้อย่างใหญ่อะอยู่ตรงนี้
ใหญ่เหมือนเดิมอะ
โอ้โหปลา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 
ตัวใหญ่ไหม
ปลานินปลานิน
ตัวใหญ่ไหม
อะไรนะ ไม่ใหญ่
ออกไปแล้วไหมอะ
โอ้ยอยู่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 ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ฝ่ามือ ตัวเล็ก
สามนิ้วได้
หอย อืม
หาทางออกก่อน ทางไหนไปเนี่ย แหมันพันกันเนี่ย
อ่า
หาใหญ่
ยกไว้น้ำปลาออกหมดอะ
หาทางออกไม่ได้ หาออกแล้วมั้ง
เออ ปลาตัวใหญ่ออกหมดแล้ว
อืม
เอามาใส่ดีๆ
ได้อยู่
เดี๋ยวเอากระชังแป๊บนึง เออไซส์โอเคอยู่ ไซส์สวยอยู่นี่
ใช่สวยอยู่เนาะ
อืม
ไม่ใหญ่แต่ว่าโอก็โอเคอยู่
โอเค
อืมใส่ไปก่อน
โอเค แป๊บนึงเด้อ
อยู่ตรงไม้นั่นพอดีเลย มีแต่ก้อนหินเต็มเลยเนี่ย
ยกข้าม
อุ้ย อุ้ย ก้อนหินก้อนหิน ยกข้ามไม่ได้ ได้ลุ้น ลุ้นตรงก็แถวๆก้อนหินนี่แหละ ต้องเป็นแห่ได้เนาะแบบนี้เนาะ
อืม
เป็นแห่ได้สวยเลย วัดไปเลย ก้อนหินเต็มเลย ถ้าน้ำลึกที่หมดสิทธิ์เลยเนี่ยแหละ
อืม โตสีมันสวยดีเนาะแรงแป๊ดเลย
อืม ปลาสีแดงแป๊ดเลย คุณลองดึงดูดิติดตรงไหน จะได้นู้น
ไม่ติด
ดึงไปเรื่อยๆ
โอ้ติดอะ
หลุดได้ยัง
ยังยังทางคุณนะ ทางนี้อยู่ อะไร
อะไรวะ
คิดว่ากุ้งฮะ
เออ แข็งแข็งอะไรก็คิดว่ากุ้ง มาดึงดู เดี๋ยวไป เอา ติดตรงไหน
อืม
ติดตรงไหน
ตรงนั้นนั่นแหละ ไม่เห็นเราสะ แหตึงๆอยู่นะ ว่าเหยียบปลา
เหยียบปลาเหรอ
ถอยถอยถอยอย่างเดียว มีอีกไหม
ไม่รู้อ่ะไม่ดิ้นเลย
ไม่ไม่เจอเลยใช่ไหม
เออ ไม่เห็นจะดิ้นเลย โอ้ ปัดปัด วัดได้ตัวเดียว ใกล้ๆกันเนี่ยเนาะ
นั่นแหละ
ดีว่าน้ำมันไม่ลึก น้ำลึกนี่เหนื่อยเลย
เลยลำเลย
นั่นแหละ
ปลดไม่ได้ รอดไหม รอดไหม
ตึ้งเต็มเต็ม
ยากหน่อยนะ แถวนี้ก้อนหินทั้งนั้น
จะรอดใช่ไหม
เออ
ไอ้ที่จะรอดนี่ยากใช่ไหม
ยาก ก้อนหินล้วนๆทางนี้
อืมก้อนหินมันเยอะแถวนี้ หน่อยสักตุ้มสองตุ้มก็พอแล้วเนาะ
อืม ฝนก็จะมา
ใช่ขนมาแล้ว
ก้อนหินเหรอ
ไม่รู้ก้อนหิน เป็นดินทราย
น่ามีปลาปัดหลุมมันเนาะ
เนาะ โอ้โหก้อนใหญ่อยู่นี่ โอ้ลูก
ใหญ่มากเลยเหรอ
ก้อนใหญ่ ใหญ่มากเลย เดี๋ยว เจอของจริง กดปักเอกไป ปลาใหญ่ไม่มาอยู่บ้างหรอ ปลาตัวใหญ่ๆไม่มาอยู่บ้างหรอ ก้อนขนาดนี้
มีไหม
ยังไม่เจอสักตัวเลย ลองดึงดู ติดอยู่ไหม
ทางนู้น
โอ้โห ลงได้แม่นมากเลยอ่ะ อ่ะดึงดู
ก็ทางนี้ยังไม่ออกนะเอ๊ะ
นี่เหรอ
อืม ติดตรงนี้
ไม่ไหวเลย พอแล้วมั้ง
ก้อนหินเยอะเกินใช่ไหม
ไปพอแล้วทุกคน
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวก้อนหินเยอะเกิน ไปเดี๋ยวไปดูผลงานกัน
ไป
ไปครับ นี่ผลงานก็ โอเคเลยวันนี้เนาะนิลสองกุ้งสาม
อืม ห้าพอดี
ห้าตัวเลขสวย
อืม โอเค
โอเค
พอได้กินอยู่มื้อนึง
เนาะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อีกพาลุยด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมจัดไป